สวัสดีครับ พบกับผมนะครับครูรุ่งศุภกรณ์นะครับ ในรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1สำหรับบทเรียนวันนี้เราจะเรียนในเรื่องของการนับวันเดือนปี ตามระบบสุริยคติและจันทรคตินะครับ จุดประสงค์ในการเรียนรู้ข้อ 1 ก็เพื่ออธิบายนะครับ การนับวันเดือนปีตามระบบสุริยคติและจันทรคติ 2 คือการจำแนกวันเดือนปีตามระบบสุริยคติและจันทรคติ นะครับ ก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องสุริยคติจันทรคติ เราก็มาทบทวนในเรื่องของปฏิทินนะครับ ในชั่วโมงที่แล้ว ว่า ในปฏิทินนี้ มี อะไรบ้างนะครับ ส่วนประกอบของปฏิทินมีอะไรบ้างในปฏิทิน นะครับ นักเรียนดูตามนะครับ อันนี้คือปฏิทินนะครับ เดือนนี้นะครับ เดือนมิถุนายน 2564 อย่างที่ 1 ก็จะมีในเรื่องของวันนะครับ สัปดาห์หนึ่งมี 7 วันนะครับ อย่างที่2นะครับ มีเรื่องของวันที่นะครับ ซึ่งแต่ละเดือนวันที่ก็ไม่เท่ากัน นะอย่างที่ 3 มีเรื่องของเดือนนะครับ เดือน ซึ่งแต่ละเดือนก็มีคำลงท้าย บางเดือนก็ไม่เหมือนกันนะครับ อย่างที่4นะครับ จะบอก ปีพุทธศักราชนะครับ ปีนี้คือปี 2564 นะครับ อย่างที่ 5 จะบอกในเรื่องของปีคริสตศักราชหรือ 2021 นะครับ อย่างที่ 6 จะบอกถึงนะครับ วันสำคัญต่างๆนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงวันเดือนปีตามระบบสุริยคตินะครับ สุริยคติ นักเรียนอ่านตามครูนะครับ สออุสุ รออิริ ยออะยะ คออะคะ ตออิตินะครับ สุริยคตินะครับ ก็คือการนับช่วงเวลาสุริยคติเนี่ยเป็นการนับวันเดือนปีนะครับ โดยถือเอา ตำแหน่งของดวงอาทิตย์นะครับ เป็นหลักนะครับ สุริยะหรือสุริยาก็คือพระอาทิตย์นั่นเอง ทีนี้การนับวันตามระบบสุริยคตินะครับ เราก็นับ วันนะครับ ตามที่นักเรียนเคยท่องนะครับ สัปดาห์หนึ่งมี 7 วัน 1 วันอาทิตย์สีแดง 2 วันจันทร์สีเหลือง 3 วันอังคารสีชมพู 4 วันพุธสีเขียว 5 วันพฤหัสบดีสีแสด 6 วันศุกร์สีฟ้า 7 วันเสาร์สีม่วงนะครับ 7 วัน ส่วนเดือนใน ระบบสุริยคติก็1ปีมี12เดือน1เดือนมกราคม2เดือนกุมภาพันธ์3เดือนมีนาคม4เดือนเมษายน5เดือนพฤษภาคม6เดือนมิถุนายน7เดือนกรกฎาคม8เดือนสิงหาคม9เดือนกันยายน10เดือนตุลาคม11เดือนพฤศจิกายน12เดือนธันวาคม ซึ่งนะครับ การนับเดือนเนี่ยตามระบบสุริยคติเดือนที่ลงท้ายด้วยคมจะมี31วัน ส่วนเดือนที่ลงท้ายด้วยยนมี30วันนะครับ เดือนกุมภาพันธ์มีเพียง28วันแต่ในทุก4ปีจะมี29วันนะครับเพราะฉะนั้นบางคนนี่บอกว่าหนูเกิดวันที่29กุมภาพันธ์หนูก็ไม่ต้องจัดวันเกิดทุกปีเลยนะ4ปีก็จัดแค่ครั้งเดียวนะครับ ต่อไปการนับปีนะครับตามระบบสุริยคตินะครับ ใน1ปีมี12เดือนเนี่ยนะครับ ถ้าเรานับวันในแต่ละเดือนรวมกันใน1ปีนี้จะได้365วันหรือ366วัน นะครับการนับปีตามระบบสุริยคตินะครับก็เป็นการเรียนรู้เรื่องวันเดือนปี ทำให้เราทราบว่าเวลาเนี่ย จะหมุนเวียนต่อกันไปเรื่อยๆใน1ปีนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของวันเดือนปีตามระบบจันทรคติ จันทรคติก็พูดถึงพระจันทร์เนาะเมื่อกี้สุริยะก็คือพระอาทิตย์นะครับจันทานี่คือพระจันทร์นะครับจันทรคติ อ่านว่าจันทรคตินักเรียนพูดตามครูนะครับจออะนอจัน ทออะทะ รออะระ คออะคะ ตออิติ จันทรคติก็คือการนับวันเดือนปีตามจันทรคติเนี่ยก็ถือเอาการโคจรของดวงจันทร์นะครับรอบโลกนะครับ การนับวันเดือนปีตามจันทรคตินะครับเป็นการนับ วันเป็นข้างขึ้นข้างแรมนะครับ ข้างขึ้นก็จะเริ่มตั้งแต่ขึ้น1ค่ำจนถึงขึ้น15ค่ำส่วนข้างแรมก็จะเริ่มตั้งแต่แรม1ค่ำจนถึงแรม15ค่ำ นะครับ นี่เดือนในจันทรคติมีข้างขึ้นข้างแรมนะครับถ้าข้างขึ้นดูยังไงนะครับข้างขึ้นเนี่ย นะครับใช้เรียกเวลาที่พระจันทร์ค่อยๆจะสว่างขึ้นนะครับ เช่นวันขึ้น1ค่ำนะครับก็เริ่มสว่างหน่อยนึง พอ วันขึ้น8ค่ำครึ่งหนึ่งแล้วพอวันขึ้น15ค่ำนี่สว่างเต็มดวงเลยนะครับ ที่เราเรียกว่าวันเพ็ญใช่ไหมวันเพ็ญนะครับเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาขึ้น15ค่ำเนี่ยนะครับวันเพ็ญหรือว่าคืนเพ็ญแต่ส่วนข้างแรมนะครับใช้เรียกเวลาที่พระจันทร์ค่อยๆมืดลงนะครับเช่นวันแรม1ค่ำ วันแรม8ค่ำ วันแรม15ค่ำเพราะฉะนั้นคนสมัยโบราณเนี่ยถ้าเป็นวันข้างแรมเนี่ยกลางคืนเขาจะไม่เดินทางนะครับในตอนกลางคืนเพราะเขารู้ว่า เมื่อก่อนคนสมัยโบราณก็เดินทางในการเดินนะครับมันมืดนะครับวันข้างแรมนั้นมืดเขาก็จะไม่เดินทางถ้าวันไหนเป็นข้างขึ้นเงี้ยยังขึ้น15ค่ำเนี่ยสว่างเนี่ยคนสมัยโบราณก็จะเดินทางกันนะครับ การนับวันเดือนนะครับ นับเดือนตามระบบจันทรคตินะครับก็จะมีเดือนอ้ายแปลว่าเดือนแรกหรือเดือนหนึ่ง ราวเดือนธันวาคมเดือนยี่แปลว่าเดือน2นะครับราวเดือนมกราคม นะครับต่อไปเป็นการนับปีตามจันทรคติ ปีนักษัตรนะครับ ที่ใช้ในประเทศไทยเนี่ยมีอิทธิพลมาจากวัฒนธรรมจีนนะครับ อย่างเช่น เอาปีนักษัตรมาเป็นปีชงนะครับปีไหนไม่ถูกกันปีไหนดวงดีนะครับปีนี้ดวงไม่ดี แล้วมาดูในปีนักษัตรนะ1ปีก็ นะครับ มีปีนักษัตรอยู่12นะครับ12ชนิดของสัตว์นะครับ1ปีชวดหนู2ปีฉลูวัว3ปีขานเสือ4ปีเถาะกระต่าย5ปีมะโรงงูใหญ่6ปีมะเสงงูเล็ก7ปีมะเมียม้า8ปีมะแมแพะ9ปีวอกลิม10ปีละกาไก่11ปีจอสุนัข12ปีกุลหมู นะครับ ทีนี้เรามาดูความเหมือนและความแตกต่างของปฏิทินนะครับตามระบบสุริยคติและจันทรคติ นะครับความเหมือนกันก็คือบอกช่วงเวลาวันเดือนปีแล้วก็มี12เดือนเหมือนกัน แต่ในการบอกเนี้ยบอกไม่เหมือนกันนะครับการบอกแบบสุริยคติเป็นการบอกแบบ สากล คือถือเอาดวงอาทิตย์เป็นหลักนะครับแต่ถ้าจันทรคติเนี่ยก็คือถือเอาดวงจันทร์เป็นหลักเป็นการนับเวลาข้างขึ้นข้างแรมแบบไทยนะครับ ทีนี้เรามาดูใบงานนะครับใบงานชุดนี้ครูได้ให้ไปแล้วนะครับเป็นใบงานชุดที่3นะครับ on hand นะในนี้ก็จะมี6ข้อให้นักเรียนตอบนะครับว่าการอ่านวันเดือนปีอ่านแบบไหน อ่านแบบ จันทรคติหรืออ่านแบบสุริยคตินะครับข้อ1นะครับวันเสาร์ที่10เดือนมกราคมเป็นการอ่านวันเดือนปีแบบไหน ข้อ 2 วันพฤหัสบดีที่ 6 เดือนเมษายน อ่านวันเดือนปีแบบไหน ข้อ 3 วันขึ้น 8 ค่ำเดือน 1 เป็นการอ่านวันเดือนปีแบบไหน ข้อ 4 วันจันทร์ที่ 23 เดือนตุลาคม เป็นการอ่านวันเดือนปีแบบไหน 23 ตุลาใครตอบได้มั่งมีความสำคัญยังไงนะครับ เป็นวันปิยมหาราชนะครับ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือเสด็จพ่อร.5นะครับ วันปิยมหาราช ข้อ 5 วันแรม 8 ค่ำเดือน 12 เป็นการอ่านวันเดือนปีแบบไหน และข้อ 6 วันขึ้น 5 ค่ำเดือน 10 เป็นการอ่านวันเดือนปีแบบไหนนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการบรรยายนะครับในเรื่องของการอ่านวันเดือนปีแบบสุริยคติและจันทรคตินะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากนะครับท่านผู้ปกครองและนักเรียนนะครับ ในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะครับช่วงนี้ใส่แมสนะครับล้างมือบ่อยๆนะครับ อยู่ห่างกันเว้นระยะห่างเพื่อป้องกันภัยจากโควิดนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ